ตอนเช้าตาชัดแต่ตกบ่ายตาเริ่มพร่ามัวที่เป็นแบบนั้นเป็นหนึ่งในอาการตาแห้งค่ะ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยอากาศยังชื้นๆอยู่ดวงตาของเรายังคงกักเก็บน้ำตาไว้ได้ แต่ว่าพอตกบ่ายแสงที่มาตกกระทบอากาศที่ร้อนทำให้น้ำตาเราระเหยไปไวขึ้นเกิดอาการตาแห้งได้ตาเราก็จะเริ่มพร่ามัวมองไม่ชัดเหมือนช่วงเช้าแล้วนะคะ วิธีการอาจจะหยอดน้ำตาเทียมร่วมด้วย หรือใครอยากที่จะบำรุงดวงตาให้แข็งแรงแนะนำจาก เจ้าโฟกัสค่ะสองเม็ดกินไปเลยนะคะ อืม ทานง่ายมากตัวนี้เขาจะมีทอรีนแล้วก็มีโกจิเบอรี่ช่วยเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงในตาช่วยตาของเราชุ่มชื้นขึ้นใครที่ตาเป็นเส้นแดงๆดูไม่สดใสตัวนี้เขาก็จะมีเจ้า elderberry มาช่วยให้ดวงตาของเราสดใสขึ้นมีลูทีนเป็นสารสีป้องกันตาเราจากแสงแดดแล้วก็ถ้าเกิดเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของตาแห้งนานๆอาจจะทำให้กระจกตาเป็นแผลได้ร้ายแรงที่สุดเราอาจจะเป็นต้อกระจกได้เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกวันนี้ไลฟ์สไตล์ของผู้คนคืออยู่ติดสมาร์ทโฟนโดนแสงสีฟ้าเยอะกว่าเมื่อก่อนมากๆเลยนะคะมาบำรุงดูแลดวงตาของเราให้แข็งแรงกันค่ะเพราะว่าดวงตาของเรามีคู่เดียวในการที่จะใช้ออกไปเจอโลกเดินไปเข้าห้องน้ำทำธุรกิจทำอะไรต่างๆดวงตาจำเป็นมากสำหรับชีวิตประจำวันดูแลตั้งแต่วันนี้นะคะ take care ดวงตาด้วยโฟกัสค่ะ